คุณเป็นพ่อแม่มือใหม่ที่กำลังมองหาวิธีที่สะดวกและง่ายในการทำอาหารเพื่อสุขภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับลูกน้อยของคุณหรือไม่ ขอแนะนำเครื่องปั่นอาหารทานกระดับแนวหน้าของเราสุดยอดเครื่องมือสำหรับทำน้ำซุปข้น สมูทตี้และน้ำผลไม้ที่สดใหม่และอร่อยสำหรับลูกน้อยของคุณ เครื่องปั่นอเนกประสงค์ที่ทรงพลังนี้ออกแบบโดยคำนึงถึงความต้องการของลูกน้อยเป็นหลักมีมอเตอร์ทรงพลังและใบมีดที่แหลมคมที่สามารถปั่นผักและผลไม้ที่แข็งที่สุดได้อย่างง่ายดาย ให้เป็นน้ำซุปข้นที่เนียนละเอียดจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการป้อนของแข็งให้กับลูกน้อยของคุณ ไม่เพียงเท่านั้น มันยังสามารถใช้เป็นเครื่องคั้นน้ำผลไม้ ทำให้การคั้นน้ำผลไม้สดสำหรับลูกน้อยของคุณเป็นเรื่องง่าย แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดเครื่องปั่นนี้ยังเหมาะสำหรับการทำสมูทตี้ มิลค์เชค และแม้แต่ขนมแช่แข็งสำหรับทั้งครอบครัว การออกแบบที่กระทัดรัดและเพรียวบางทำให้ง่ายต่อการจัดเก็บและใช้งาน และการออกแบบที่ทำความสะอาดง่ายช่วยให้คุณใช้เวลาเพลิดเพลินกับลูกน้อยได้มากขึ้นและใช้เวลาน้อยลงในการทำความสะอาด อย่ารอช้าอีกต่อไปคว้าเครื่องปั่นอาหารเด็กของเราวันนี้และให้การเริ่มต้นชีวิตลูกน้อยของคุณดีที่สุด สั่งซื้อตอนนี้และรับประโยชน์จากข้อเสนอจำกัดเวลาสำหรับการจัดส่งฟรีและหนังสือสูตรโบนัส เชื่อเราสิคุณและลูกน้อยของคุณจะรักมัน สั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ